สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผี วี สอง นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะกลับมาโลผีตาแดงในกลานอีกครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะหลอนแค่ไหนนะครับ
ครับ
ก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินเท้าเข้าไปกันครับไป
ชั่นบ้านผีตาแดงนะครับนะ
มีอะไรไหม
มาทีไรวังเวงทุกที
วังเวงจริงนะ วันนี้เพิ่งถือกล้องสองตัวเลย มาดิ โอ้โห เก้าอี้อะไรวะเนี่ย เต็มเลย ระวังงูนะ
โคตรวังเวงบ้านหลังนี้
วังเวงจริง บ้านผีตาแดง
ข้าวของไม่อยู่
ที่เขาลือว่าเฮี้ยนกันนักหนาเนี่ย เฮ้ย ทำไมเก้าอุ้งเก้าอี้มันสเปซสปาขนาดนี้วะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า
โอ้โห พี่พี่ทำไมมันสเปซสปาอย่างเงี้ย เฮ้ย เสียงรถ ดูดิพี่พี่ ทำไมมันถึงเละขนาดเนี้ย ฮะพี่ซ่า ทำไมมันเละขนาดเนี้ย
สวัสดีครับ โอ้ย เงียบกริบเลย
เงียบเลยใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับ
มีใครอยู่ไหม
ใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหมครับ
อืม
บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างวังเวงพอสมควรนะครับพี่
ฮะ เอาของ
ๆดูจากลักษณะเอ้ย เหมือนรอยมือเลยนะ เจอไหมนะพี่นะ
เออวะ
เหมือนมือเลยอ่ะ
เหมือนรอยมือ
เออ ดูดิพี่พี่
แล้วใครจะเป็นบ้าอะไรไปจับ
เห็นเงาตรงไหนครับพี่
รอยมืออะไร
ใครเห็นเงาวะ
ฮะ ที่ไหน
มีคนเห็นเงา
ฮะที่พี่ในไลฟ์มีคนเห็นเงาเหรอ
เออ
ที่ไหนครับ
ไม่รู้
นี่ นี่นะครับนะ ผมไม่รู้ใครมาทำพิธีอะไร
ใครอยากได้เลขเด็ดงวดนี้นะหาดูกันเอง
ขอหวยขอเรียกอะไรหรือเปล่า
ดูดิ
นี่แป้งอะไรเกลื่อนเลย
ไม่รู้แป้งอะไรนะ
นี่ทางบ้านผมเขาจะนิยมเอาแป้งแบบนี้ครับ มาโปรยมาโรยหาหวยนะพี่นะ เฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
ฮะ
ลองไปดูข้างหน้าดิพี่
เสียงอะไรกอกแกกกอกแกก ฮะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
นี่จุดพีคนะครับ
มี
จุดพีคคือห้องนี้นะครับนะ
โอ้ตกใจหมดมีโกรธกระดูกด้วยนะ
สวัสดีครับ ท่านครับ ขออนุญาตนะครับ จุดพีคคือห้องนี้ครับนะดู ดูนะครับนะ เป็นโกศกระดูกนะครับ ของ เจ้าของบ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับนะ
ดูข้าวของ กระจัดกระจายมากเลยพี่พี่ ทำไมมันกระจัดกระจายขนาดเนี้ย
ดูนะครับนะ
ดูดิ
แล้วตรงนี้ยังมีรูปเจ้าของบ้านอยู่นะครับผมขออนุญาต ไม่ถ่าย
เนี่ยมีรูปภาพอยู่เลย
เป็นนายทหารท่านหนึ่งนะครับนะ ขออนุญาตไม่ถ่าย ให้เห็นรูปของท่านนะครับ โอ้โห ดู
หลอนจริง
ดูนะครับนะ ขออนุญาตนะครับโอ้ยขนลุก
จกอะไรแตกเต็มเลย ขนลุกเลยอ่ะ
วังเวียงเกิน ดูเลยใครมาทำอะไรไว้เลย ฮะ
ไป ออกไปดูด้านนู้นกันต่อ
ไป ข้างในเป็นโรงเก็บรถยนต์เก่านะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะพี่นะ
อยู่อยู่ดีวันนั้นอ่ะรถยนต์เนี่ยเขย่าเองเลยอ่ะ
เออ
เหมือนมันสตาร์ทติดเองอ่ะ
มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
เฮ้ย
ใครวะ
เหมือนนักเลงอีกแล้วอ่ะ
ใคร
อะไรอะไรใคร เฮ้ย นักเลงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
เจอไหม เจอนักเลงไหม
อะไรพวกมึงอะ
เจอนักเลงไหม
กูมาถ่ายผี
เหมือนมันดูไลฟ์สดเราอ่ะเหมือนมันดักรอเราเลยอ่ะพี่
เจอไปรอบหนึ่งครั้งที่แล้วไอ้เหี้ยมาตามเอาเรื่องอีก
พี่ได้ยินมันบอกไหม
มันขี้ยาก็บอกพวกมึงอะ
มึงจะเอาอะไรเฮ้ย เหมือนมันดักดูไลฟ์พวกผมอ่ะพี่พี่เหมือนรอเลยอ่ะ เหมือนรอจังหวะพวกผมขึ้นมาจะเอาเลย
พี่ว่ามันแฝงอยู่ในไลฟ์เองนี่แหละ
เออผมว่าอยู่ในไลฟ์ผมเนี่ยแหละ เฮ้ยมึงใครอ่ะ
มันต้องมีสักคนละอยู่ในไลฟ์เนี่ยแฝงอยู่อะ
พี่ๆนะ
จ้องเอาเรื่องอยู่นะ
อย่านะครับอย่าคิดนะ เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
แสดงตัวมาดิเฮ้ย
ออกมาดิ
อย่าเล่นหมารอบกัดสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงออกมา อย่าอยู่ในป่าดิ
ออกมาซึ่งหน้าดิวะ
ไม่แน่จริงนี่ว่า แน่จริงเปล่าเฮ้ย
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
กูมีระเบิดนะเว้ย
ขี้ยาก็เปล่ามึงนะ
เจอไหม
มีระเบิดนะเว้ย
เจอไหม
เฮ้ย
มา
ระเบิดใส่เลย
มึงมีระเบิดมึงก็โยนมา เอาไงดีวะพี่ถือไม้ก่อนดิผมถือกล้องสองตัวเนี่ย หาไม้ป้องกันตัวก่อนดิ
หาไม้
เหี้ยไม่เอาระเบิดก็ได้กูเอาปืนเลย
เฮ้ยเฮ้ยปืนพี่ปืน
ไอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ปืนปืน ไอ้เหี้ยมันมีปืนว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมีปืน คนดิพี่มันมีปืนด้วย
มันบอกมันมีปืนนะพี่นะ
ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า เฮ้ย
เราว่ามันแฝงอยู่ในไลฟ์นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาว่ะพี่
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
วันนั้นพวกมึงมาเยอะกับพวกกูไง
ไอ้เหี้ยมึงมีปัญหาอะไรนักหนา
มาทิ้งกูทำไม
ฮะพวกกูมาถ่ายรายการ
ทีนี้กูกำลังจะนั่งเติม
มึงขี้ยาหรือเปล่ามึงไง
มึงมาฆ่าจังว่ากูไง
อย่าปัญญาอ่อนดิวะเขามาถ่ายรายการนะมึงก่อกวนทำไม
เฮ้ยเฮ้ย มึงตัวตัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ ระวังด้วยเบิร์ด
มันลากอะไรมาวะพี่ ไอ้แก๊งเดิมไหมวะ
ไม่แน่ใจพี่ว่ามันแฝงอยู่ในไลฟ์เนี่ย
ผมว่ามันน่าจะรอตีเราเราไปทำอะไรให้มันวะพี่
พวกมึงบ้าเปล่าเนี่ย อะ พวกกูมาถ่ายรายการไปสร้างความเดือดร้อนให้พวกมึง สัตว์เอ้ย มึงบ้าเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ระวังตัวด้วย
มึงอะไรนักหนาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่วิ่งนี่ ผมว่าแย่เลยอ่ะ
เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยรถอยู่ด้านนอก
วิ่งออกไปยากไหม
แม่งดักทางอยู่ด้านนอกด้วย
เฮ้ยมีอะไรวะมาคุยกันดีๆดิไปพวกกูไปทำอะไร เฮ้ย
กูนึกว่าจบไปคราวที่แล้วแล้ว
ผมนึกว่ามันจบแล้วเหมือนกันพี่มันน่าจะแฝงอยู่ในไลฟ์เลยอ่ะ คือมันดักดูเราตลอดเลยเว้ย ดูมันโยนไม้มาดิพี่พี่
ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรป้องกันตัวด้วย หามาให้
เฮ้ย เฮ้ย
หาไม้ก่อนดิ
มันเงียบอะดีพี่ มันผมได้ยินเสียง
มันยังอยู่กันไหม
มันหักอะไรกันวะ
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ซ่า
เอาดิมามึงตีกูบัวปืนยิงอะ
มาดิมา
เอาเลยป่ะพี่ พี่ซ่าไปเอาไม้นะสามเลยนะ
อะไรนักหนาพวกมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันไม่จบเว้ยตั้งแต่รอบที่แล้วอะไรพวกเนี้ย
พวกเวน
เอาไงดีวะพี่
กูก็ไม่หาเรื่องใคร ไปเจอคนจังไรแบบนี้ พวกเวนเอ้ย ที่ยาก็บอกพวกมึงอะ
น่าจะขี้ยา คลั่งยาหรือเปล่า
รถใครวะ รถตำรวจหรือเปล่าวะ
รถตำรวจป่ะ ด่วนรถพวกมันมาเป็นคันรถเลยนะน่ะถ้าเป็นรถพวกมันอ่ะ เฮ้ยเข้ามานี่ด้วย ใช่ป่ะ ไม่ใช่หรอก
ใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้ง ชะลอชะลอด้วยนั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมอไซค์มาเป็นฝูงด้วย
โอ้โหรถมอ
ใช่วะ
ไม่รู้อ่ะรถมอไซค์มาเต็มเลย
มันเรียกพวกมันมาหรือเปล่า
มอไซค์มาเต็มเลยเว้ย
โอ้โหมาต่างถิ่นต่างที่นี่ลำบากที่ผาย เฮ้ย เฮ้ย
พี่เจอไหม ไอ้หมวกขาวอ่ะตัวดีเลย พี่รอไอ้หมวกขาวก่อนเลยนะ
ชนเบ้าชนเบ้า
ไอ้ฟอร์มเด็กช่างติดยานี่มึง
มึงเปิดหน้ามาสู้ดีวะ อย่าเล่นหมารอบกัดสิเฮ้ย ลับลับล่อล่อ
เอาไงดีวะพี่
ไม่รู้
ออกก่อนดีไหม
มีอาวุธอะตอนนี้
มันไปไหนของมันแล้วอะ
มันอยู่ไหน ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับนะ ที่เห็นน่ะสองคน
ที่เห็นนะสองคนใช่
อยู่ที่โล่งไหม
อยู่ที่โล่งไว้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ดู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  ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันหยิบอะไรวะมันหยิบอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย มวย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนผมเลย
กูมีหลักฐานนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยนี่
กูถ่ายไว้เป็นหลักฐานไม่หมดหรอมึงอะ
พวกกูมีหลักฐานนะเว้ย พวกกูมีหลักฐานนะเว้ย
หน้ามาดิ
เอาไงดีวะพี่ผมว่ากลับก่อนดีไหม รีบ
อย่างนี้ก็ไม่ไหวไง ไอ้ยังมันไม่ยอมเปิดหน้าสู้
ถ้าอยู่ต่อนี้ผมว่าพวกเรานี่ แย่แน่ ทั้งไม้ทั้งอะไร ฝ่าฟันมันไปเลยได้ป่าวะ
ห่วงรถเราดิ
แม่งไม่ใช่ไปทุบรถเราล่ะ
แม่งเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเลยเข้ามา
เฮ้ย
เอาแม่งเลยสองสองเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่ระวัง ระวังระวัง พี่ถอย พี่ถอย โดนไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยมึงเด็กที่ไหนวะ
โดนโดนกู
เฮ้ยโยนโดนมันว่ะ
เจ็บแล้วเว้ย
รถนะครับนะ
แก้วเหรอไอ้สัตว์ มาดิเหี้ย
พวกกูมีหลักฐานหมดละมึง
พวกกูมีหลักฐานหมดอะ พวกกูมีหลักฐานหมดอะ พวกมึงทำอะไรไปบ้างอะ มีหลักฐานไปหมดแหละ
จะออกกันไงวะเนี่ย ไอ้พวกเวรนี่
ไอ้พวกเมายา
แม่งมันต้องแฝงอยู่ในไลฟ์แหละ เชื่อดิ เฮ้ย มาล่าผียังไม่เจอผี
ยังไม่ทันได้เจอผีเลย
ไปเจออันธพาลซะก่อน
ใช่เจออันธพาลซะก่อน
เพื่อนช่วยกูด้วยเนี่ยทางกู
ไปเถอะพี่เชื่อผม รีบออกก่อน
ออกไงวะสัตว์
ออกไงล่ะ
ออกไงวะยิ่งแข่งเพื่อนก่อน แม่ง
เฮ้ย
เพื่อนก่อนสัตว์กลางไงอ่ะ เหี้ย เพื่อนก่อนสัตว์เลย
เฮ้ย
อย่านะเว้ย
มึงปัญญาอ่อนมาเนี่ย
มึงเมากาวเปล่า
ใจการของพวกกู
ฮะ พวกมึงเมากาวปะเนี่ย พวกมึงเมากาวไหม
ยาแล้วนะ ไปฉายก็จะหมดแล้วเบิร์ด
ไม่ใช่ผมก็จะหมดพี่เอางี้เราเดินอ้อมไปทางนี้ดีกว่าพี่ทะ พี่ทะ เดินอ้อมทางนี้ โอเคนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตหาทางออกกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นที่หาที่
ขออนุญาตปิดไลฟ์กันก่อนนะพี่ๆ
ขออนุญาตปิดกล้องแล้วนะครับ หาทางหนีทีไล่ก่อนไอ้พวกเวรนี่ น่าจะเป็นพวกขี้ยาวัยรุ่นพื้นที่ครับ